บ่
ถามอีหยัง
จะมีเมียจักคน
ได้ก็
จะมีเมียจักคน
พวกใส่หัวมึงมาถามหยังยามนี่
โอ้คนเขาว่าว่าเจ้าเจ้าชู้เด้เขาอยากถามว่าเจ้ามีจักคนอัน
มันก็แม่นความเขาล่ะเจ้าสู้นะ
นี่ไทบ้านเขาว่าเจ้าเจ้าชู้เขาอยากถามว่า
เจ้าสู้มึงก็สิว่าถามหยังต่อหน้าเอื้อยมึงฮะ
เอาก็ที่เป็นหยัง
ถามโลดอีแสงถามโลด
ฮะ
ถามโลด
คน
มึงอยากฮู้อีหลีติ
เออเอ้ยบ่เป็นหยังดอกเราชินแล้วไทเฮือนเว้าตลอด
ข่อยบอก
พี่น้องเขา
ข่อยบอกมันได้บ่เท่า
ก็บอกไปทำแม่มสิค่าหยัง
บ่บ่เครียดตัว
ความจริงมันก็คือความจริงนั่นล่ะ
บ่เครียดตัวเนาะ
จักคนล่ะ
ห่วยหาคนไปแล้ว
ห้าคนอ๋อไอ้คุยสมพ่อเขาว่าเจ้าเจ้าชู้เนาะ
ยังบ่ได้ไล่ซุ่มเหมือนย่างไก่สิเด้เนี่ย
โอ้ย
อันที่อยู่นำกันนี่
แล้วเอ้ยเขาเป็นผู้ที่เท่าไหร่
ฮะ
เอ้ยเขาเป็นพี่ผู้เท่าไหร่
เอ้ยมึงหวะ
เออ
ผู้ที่สี่
ผู้ที่สี่
เออ
แล้วผู้ที่หามันเป็นไผ
อันนี้กว่า
ผู้ที่หามันเป็นไผ
แม่แม่ฟังหนู
อ่า
ที่แม่ขายสองไม้
ครับ
สองสองไม้ยี่สิบ
อ่า
ไม้เดียวสิบบาท
อ่า สามไม้
สามไม้แปดสิบ
สามไม้แปดสิบ
ใช่
อ๋อ
ฮัลโหลโทรมาหยัง
สะดวกคุยกับผมบ่ครับ อันคือผมมันโทรมาทวงเงินนั่นที่ยืมไปนะครับ
โอ้บ่ค่อยสะดวกปานใดตอนนี้ข่อยบ่ว่าง
รบกวนใช้หนี้นะเด้อครับเด้อเงินน่ะยืมไปจะโดนแล้ว <laughs> พอดีผมมันเดือดร้อนนะครับ
คันมีข่อยสิทักไปหาดอกบ่ต้องโทรมาเด้อตอนนี้ข่อยยากอยู่
โอ้ยรบกวนใช้หนี้ไว้ไว้นี่เด้อครับเพราะว่าตอนนี้ข่อยก็เดือดร้อนคือกันลูกข่อยไปโรงเรียนข่อยก็บ่มีเงินให้ลูกข่อยอยู่เดี๋ยวเนี้ตอนนี้ข่อยก็มาตัดอ้อยรับจ้างแล้วเนี่ยข่อยได้เจ็ดสิบมัดอยู่เนี่ยเมียพ่อตายแล้วเนี่ย
ข่อยเป็นประธานใหญ่เฮ็ดโรงทานอยู่วัดป่าเพียคันจะว่างก็มารับของแจกโรงทานอยู่เต็นท์ข่อยพี่เด้อ
ป้าดลูกนี่กูเป็นเจ้าภาพใหญ่โรงทานแต่กูมาตัดอ้อยรับจ้างเอ้ย
จะโทรมาอีกเด้ออีกจักสองเดือนคันข่อยมีข่อยสิทักไปหาดอก
ปาดลูกนี่ยื่นคำขาดเจ้านี่เอ้ย จำไว้เด้อหมู่เจ้าบัดนี้มีเงินอย่าให้คนยืมบัดไม่ยืมเฮาน่ะถึงนบถึงไหวบัดย้ำเฮาอยากได้คืนน่ะไปถึงนบถึงไหวมันคืน
มาเว้าฮอดเมียฝรั่งมาสนะไปเมียฝรั่งนี่กับคนไทยเฮานี่ล่ะ
เออ
เออผัวเพิ่นไปกลับเมืองนอกได้บ้านนี่เพิ่นก็อยู่บ้านผู้เดียวเฝ้าบ้านแล้วขโมยกระโจรขึ้นบ้านแรงนั่น เออได้ยินแต่โจรมันว่าเงียบเงียบแนวสั่นบ่เงียบเอามึงตายเลยว่าสั่นเออโจรว่า ทางเมียฝรั่งเงียบมิดอิงติง บ่ทันโดนอีกเมียฝรั่งเว้าขึ้นมาอีกบ้านี่ส่งเสียงมา
เออ
ทนบ่ไหวแล้วทนบ่ไหวแล้วสั่นเมียฝรั่งว่าบักโจรมันก็บอกว่า ทนบ่ไหวก็ต้องทนมึงเงียบว่าซั่นบ่กูเอาตายเดี๋ยวสั่นมึงตายแท้สั่นเพิ่นว่าเออขู่เมียฝรั่งไว้
เออ
โดนเติบ เอาระบาดเมียฝรั่งส่งเสียงขึ้นมา
เออ
ส่งเสียงขึ้นมาว่า
เออ
บ่ไหวอีหลีสั่นบ่ไหวอีหลี ขอข้างค่อยๆได้บ่ว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> ขอข้างเอ๊ะแสดง กำลังเฮ็ดหยังกันกับบักโจร
หญิงเอ้ย
จ้า มาเฮ็ดหยังน้อพ่อใหญ่
พ่อมึงอยู่บ่
โอ้ยเราไปไถนาแต่เช้าพุ่น
ง่อยเฮ็ดหน้าปีแล้วก็เฮ็ดหน้าปังต่อเลยบ่
จ้า
เอามึงก็บอกไปหน้าน้ำพอน้ำแม่มึงสั่น
จังว่าข่อยตัดสินใจอยู่นี่แหละพ่อใหญ่จักสิไปบ่ไปมันฮ้อนแหม
ง่อยฮ้อนมันก็ต้องได้ไปตัวอาชีพเฮาเนาะแต่มึงบ่มักเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วมึงอยากเฮ็ดงานหยังสั่น
โอ้ยจักละข่อยรู้สึกว่างานอีหยังก็บ่เหมาะกับข่อยจักงานแหม
โอ้ยงานบ่เหมาะกับมึงหรือมึงบ่เหมาะกับงาน
เออ จะเป็นบอกให้ข่อยนอเจ้าก็ได้คันว่าสิออกไปหน้าข่อยก็ย่านดำแม่พ่อใหญ่
ง่อยคันย่านดำมันสิยากอีหยัง
ทาครีมกันแดดบ่
บ่บ่บ่ไปใส่ให้หยังครีมกันแดด
สิเฮ็ดจังได๋ซั่นน่ะก็ยังว่าบ่อยากดำ
เอาบ่อยากดำมึงก็บ้านเอาฉันตัว
ว้าย
แห้งสิแล้วไว้ตัวบ้านเอาน่ะสิไปดำให้หยัง
โอ้ยเนาะบ่แม่นดำแนวนั้น
เอาดำแนวไหนสั่น
ย่านดำย่านแลนี่แหม่
บ่
อุ้ยเจ้าก็ได้
<laughs>
น้ำของผู้ชายเนี่ยกินแล้วจะท้องไหม
โอ้ยไม่ท้องหรอกกว่าจะผ่านกระเพาะกว่าจะผ่านนั่นผ่านนี่ไม่ท้องค่ะ กินได้
แล้วรสชาติเนี่ยมันหวานไหมคาวไหม
ก็แล้วแต่คนค่ะ บางคนก็คาวมาก บางคนก็คาวน้อย แต่คาวทุกคน
แล้ววิธีลดไม่ให้มีกลิ่นคาว
ก็คืออยู่ที่การกินของแต่ละคนกินอาหารที่มันแสลง กินของไม่ดี กินของหมักดองเหล้าบุหรี่อะไรเงี้ยก็คาว แต่ถ้ากินของดีๆ ก็ไม่คาว
แล้วน้ำของผู้ชายเนี่ยควรกลืนไหม
กินได้
อย่า
ไม่หนังไม่หนังไม่หนัง
อย่า อย่าเสีย
อย่าหยัง
อย่าบ้า
อุ้ย จะปากนายสิได้ยิน
เป็นยัง
เอาว่าบ่ได้อย่าเว้าเฮียงเจ้ามาหลายปานไหน
สี่อัน
โอ้ยบอกว่าอย่าเว้าเฮียง ให้นายสิได้ยินคันข่อยหาพ่อเจ้าแบ่งข่อยเด้อคนละครึ่ง
แบ่งตี
เออ
เออเออได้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 
เอ้าไม่หยังสันอยู่ขีดตะแลเจ้า
ยัง
ไม่หยัง
โอ้อย่า
โอ้
โอ้ยเฮ้ยว่ามันไปใส่ว่ามันเสียไปใส่อยู่นี่ตัวดิ
อย่าลืมเด้อคำเว้าน่ะเจ้าว่าสิแบ่งข่อยคนละครึ่งน่ะ
โอ้ย เออ เอาเอาไป
เอาอีกอีกอันนึงอีกอันนึง
เอานี่เอาไป เฮ้ยก็บ่บอกว่าเป็นบ้าคือกันแต่ก็เด้อ
ไอ้แมงเอ้ย
ไม่หยัง
ถามทางเลยจ้ะ
ถามถามอีหยังจ้ะถามได้จ้ะ
ถามทางจ้ะ
จ้ะ
ไอ้ถนนเส้นนี้ไปไสจ้ะเอ้ย
มันก็บ่ได้ไปไสได้และล่ะเอื้อมาอยู่นี่เอื้อก็บ่เห็นมันไปไสจักเทื่อดิ
บ่แม่นเอ้ยหนูหมายถึงว่าทางสิริกันเฮาขี่นี่มันสิไปไสจ้ะ
ฮะ มันก็บ่ได้ไปไสเอื้อมาอยู่นี่สามสิบสี่สิบปีแล้วบ่เห็นมันไปไสจักเทื่อดิ
บ่แม่นคันคอยไปนี่นะมันไปไสถนนน่ะ
ก็ยังว่ามันบ่ได้ไปไสมันก็อยู่นี่มาตั้งไหนแล้วบ่เห็นมันไปไสจักเทื่อ
กระสันมึงก็ตายอยู่นี่เด้อไปไสเด้อ นั่งเด้
กูผิดหยังวะกูผิดติ
าดผู้งามปานนี้ค่าดองจักบาทน้ออีหล่าเอ้ย
ค่าดองบ่แพงดอกค่ะ สองหมื่นสี่ได้แต่หีบ่ได้แตด คันสี่หมื่นแปดได้ทั้งแตดทั้งหีค่ะ
เมื่อคืนนอนปวดฟันทั้งคืนเลยเมื่อเช้าก็เลยไปหาหมอที่โรงพยาบาล หมอก็ถามว่า กินเหล้าเปล่า ไอ้เราก็เมื่อคืนก็หนักซะด้วยยังมึนๆหัวอยู่เลยก็เลยปฏิเสธหมอไปว่าไม่ครับ อะไร เป็นหมอมาชวนคนไข้กินเหล้า พอหมอตรวจได้สักพัก เขาบอกว่า นี่คุณต้องถอนนะ เออก็เลยจัดไปแบน